ทุกคนสวัสดีค่ะ เห็นข้างหลังไหมคะ สวยงามไหม ให้ทายตอนนี้น้ำผึ้งอยู่ที่ไหน อ่ะ ไม่ต้องทายแล้วบอกเลย ตอนนี้น้ำผึ้งอยู่ที่เจดีย์ชเวดากองนะคะ อยู่ที่เมือง yangon ประเทศพม่า ไปไปเข้าไปดูข้างในกัน วันนี้มาเที่ยว yangon กันนะคะ ประเทศพม่า สวยงามไหมเพื่อนๆ <laughs> ได้ยินเสียงนกด้วยเพื่อนๆ ตรงนี้คือเมื่อกี้เดินเข้ามานิดนึงนะคะ เห็นเป็นโถงข้างหลังไหมคะ สวยงามมากเลยอะ่ะ ดูสิทุกคน ตอนนี้เวลา หนึ่งทุ่มบ้านเรานะคะ ก็หกโมงครึ่งของที่พม่า ที่พม่าเนี่ยช้ากว่าเราครึ่งชั่วโมง เดินขึ้นไปข้างบนกันค่ะ เขามีให้ขึ้นลิฟต์ด้วยนะเพื่อนๆ แต่ว่าเราเลือกที่จะเดิน เอ่อ เดินกันขึ้นมา อ่ะ เด็กๆ <laughs> เต้นใหญ่เลย ตลอดเส้นทางที่เดินขึ้นก็มีขายของนะคะ ขายของฝากของที่ระลึก เสื้อผ้า ลูกปัดต่างๆ เกือบล้มค่ะ โอ้ สวยไหม นี่เป็นครั้งแรกที่น้ำผึ้งมาประเทศพม่านะคะ โอ้ตอนนี้เขามาขายดอกไม้ให้เราช่วยกันซื้อนะเพื่อนๆ ยื่นเข้ามาเลย Thank you just looking thank you thank you I'm just looking thank you thank you เพื่อนๆดูรูปภาพข้างบนสิคะ นั่นนูนขึ้นมานะคะ เป็นสามมิตินะ เดี๋ยวไม่รู้มองจากกล้องจะเห็นหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ก็อยู่ข้างใน เจดีย์ชเวดากองที่กรุง yangon ประเทศพม่าแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ เหลืองอลามไปหมดเลยค่ะ โอเคค่ะ นี่นะ โอ้ นี่ตอนหัวค่ำแล้วนะคะ คือคนแบบมากันตอนนี้เขาบอกว่าเวลาช่วงเนี้ยค่ะ เวลากลางคืนเนี่ยสวยที่สุด เพราะว่าเขาจะเปิดไฟ เปิดอะไรนะคะ มันก็เข้ากับสีเหลืองของตัวเจดีย์ค่ะ โอ้ เพื่อนๆเราจะใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงความยิ่งใหญ่แล้วค่ะ สวยงามมากค่ะ ใครมีโอกาสก็มากันนะคะ เจดีย์ชเวดากองค่ะ ได้ยินเสียงเหมือนนก ตอนแรกนึกว่านก แต่จริงๆเป็นค้างคาวนะคะ เสียงค้างคาว นี่ก็เป็นกรุ๊ปของคนไทยทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย มีคนไทยเขามาเที่ยวกันเยอะเหมือนกันที่นี่ อ่า อ่า เด็กๆก็ตีฆ้องกันใหญ่เลย นี่ไกด์ของเรานะคะ คนช่วยประสานงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ I would like to get
ตอนนี้น้ำผึ้งก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ มาทางซ้ายนี่เหมือนเป็นต้นโพ โอ้ สวยทุกมุมค่ะ สวยทุกมุมเลย แต่เราต้องถอดรองเท้านะคะ มาที่นี่ก็คือเดินเท้าเปล่า วิดีโอเนี่ย โอเค ถ่ายมาเรื่อยๆ นี่เราเดินเข้ามาข้างในนะคะ ที่ภายในพอเดินเข้ามาแล้วก็ขวา เขาบอกว่าเจดีย์ชเวดากองเนี่ยมีทางเข้าถึงห้าทางด้วยกันนะคะ คนที่นี่ก็นิยมใส่สโลงนะคะเพื่อนๆ ในชีวิตของน้ำผึ้งอย่างหนึ่งนะคะ ก็ได้มาคือการได้มาในที่แปลกใหม่นะคะ ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ตาม เวลามาเห็นอะไรสวยๆงามๆในที่ที่ที่เราไม่เคยไปอย่างนี้นะคะ เราก็รู้สึกแบบมีความสุขตื่นเต้น ค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์รู้ เรื่องราวนะคะ ความเป็นมาของต่างประเทศ ข้างบนน้ำผึ้งเห็นว่าน่าจะเป็นค้างคาวนะคะ นู่น โอ้ แล้วดูตรงนี้เป็นที่วางเทียนยาวไปเลย ดูค่ะ ผู้คนที่นี่เขาก็ให้ความสำคัญแล้วก็มีการนับถือศาสนาพุทธกันอย่างเคร่งครัดนะคะ เวลาเข้ามาในศาสนสถานก็จะมีการถอดรองเท้า อ่า เด็กๆก็นั่งเล่นกัน สวัสดีค่ะ <laughs>
Hello.
โอ้ ดูความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการสิคะ
คอนแทคยาวๆ
<laughs> คงงั้นแล้วล่ะ ดูความสวยงามสิคะ โอ้ คนพม่าเขาก็มาสักการะบูชากันเยอะเหมือนกัน ไม่ใช่เท่าแต่นักท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นลานคนมานั่งกันเต็มเลย นะคะ มานั่งชมความสวยงามของเจดีย์ชเวดากอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนพม่า โอ้
สวยมาก
ค่ะ ใช่
ๆถ่ายรูปพระธาตุ
สวยงาม เออ อ่ะ ถ่ายไหม อ๋อ สวยไหมคะ ด้านบนก็ อ๋อ ทริปมาชเวดากองวันนี้ไม่ได้เป็นทริปที่น้ำผึ้ง plan ไว้ล่วงหน้านะเพื่อนๆ แต่ก็ถือว่าโชคดีมากเลยค่ะที่ได้มาเที่ยว จริงๆจุดเมืองทวายนะคะ หรือว่าเมืองเดเวของชาวพม่า แต่ก็มีโอกาสได้มาแวะต่อเครื่องที่ yangon ก็เลย ได้มีเวลานิดหน่อยก็เลยมาเที่ยวกัน เพราะว่าคืนนี้น้ำผึ้งจะค้างที่ yangon โอเคค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ได้เห็นความสวยงามของเจดีย์ชเวดากอง เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ สามเณรน้อยค่ะกำลังกินน้ำกันด้วย ฮะ
พี่โยจะถ่าย
<laughs> โอ้โห พี่โดเรา